ทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลแล้วสำหรับถ้วยเก่าแก่เจ็บนะเนี่ย ถ้วยนี้
เออทำไมไม่ขึ้นพาดหัวว่าลิเวอร์พูลตกรอบก่อน
ฮะ ไปนานแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
เอาเหรอ
อันนี้เรามาดามหัวใจเพื่อนเรา
อ๋อเออเออเออก็เดี๋ยวรอลุ้นถ้วยอื่นๆก็แล้วกันนะคะ
ฮะ ครับ
ทีนี้เส้นผมบนหัวเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ทุกท่านดูแลกันเอาไว้นะคะ ครั้งนี้มาเองเห็นบุคคลที่ผมเยอะผมยาว รักผมมากเลยค่ะ
แน่นอนเลยนะครับกับสเปรย์คุณใหม่นั่นเองครับวันนี้ส่งผลลัพธ์มาให้เราดูนะครับพี่ผู้น้อยสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะนภัสค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่
นี่ นี่คือใช้แล้วเป็นแบบนี้นะฮะ
ผมหนาผมจริงคุณผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้วันดีนภัสค่ะ วันที่สามเดือนสาม สามมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้โหสามเดือนสามทุกอย่างเขาแบบจัดโปรกันกระหึ่มมากเลยนะ
ครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนั้นเรามีอะไรมาฝากไหมวันนี้
วันนี้โปรโมชั่นดีมาก ดีที่สุดไม่แพ้ผลิตภัณฑ์อื่นไม่แพ้สินค้าอื่นเลยสามเดือนสามนะคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนถามนภัสก่อน
ครับ
ถามคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเรื่องผมร่วงสำหรับคุณเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณเครียดไหมนภัส
เครียดแน่นอนฮะ
อ่ะถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเครียด แต่ถ้าเกิดนภัสเนี่ยเห็นผู้หญิงกับผู้ชายเดินมาสองคน แล้วผู้ชายหัวล้านผู้หญิงผมบางนภัสรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าอืมไปช่วยเขายังไงดีอะ
โอ้ไม่ไม่ป่วยก็แก่สองคนเนี้ย
อ่ะเข้าใจได้
ใช่ไหมคุณผู้ชมนอกจากการดูแลผิวพรรณผิวหน้าแล้วอย่าลืมดูแลผมต่อให้หน้าคุณตึงขนาดไหนผมบางคุณแก่เลยนะน่าเกลียดเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะปัญหาผมร่วงคุณผู้ชมค่ะมันเกิดจากหลายวิธีเพิ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยสาววัยชราวัยแก่วัยไหนก็ตามค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าผมบางและอยากผมขึ้นฟังทางนี้เลยถ้าฟังเพิ่งจบนะผมมาอย่างแน่นอนอันนี้คือเรื่องจริงคนเขาลองมาเยอะแล้วค่ะคุณจะไม่ลองได้ไงคุณผู้ชมค่ะแล้วเรื่องปัญหาผมร่วงสำหรับพึ่งเนี่ยคือการเป็นกรรมพันธุ์
ว้าว ครับ
พ่อพึ่งหัวล้านแม่พึ่งผมบางตกมาถึงพึ่งอายุสี่สิบกว่าโอ้โหทีนี้นภัสคุณผู้ชมดูนิดนึงอย่าตกใจนะคะเช้าๆแบบนี้เห็นภาพนี้อย่าหลอนนะคะอันนี้มันคือเรื่องจริงนี่คือพึ่งตอนอายุสามสิบเก้าซึ่งปัจจุบันพึ่งอายุสี่สิบกว่ากว่าสี่สิบเอ็ดอะคุณผู้ชมมันต่างกันเยอะนะ
ตอนนั้นดูมีอายุกว่าตอนนี้นะ
ใช่อันนี้สามสิบเก้าตอนนี้สี่สิบเอ็ดแล้วคุณผู้ชมดูเทียบกับของจริงนภัสคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือของจริงนะ
ดูเด็กลงนะ
หนาไหมผู้หญิงหลายคนค่ะเวลารวบผมแล้วไปผมมีแค่นี้ค่ะอยากให้ดูเป็นหางม้าแต่กลายเป็นหางหมา
หนัก
<laughs> อายเขาคุณผู้ชมมาทำผมหนากันก่อนเวลารวบทีผมคุณต้องเป็นกระจุกแบบนี้ผมคุณต้องหนาแบบนี้แล้วกล้องซูมค่ะขออนุญาตคุณผู้ชมดูนะข้างหน้าลูกผมปิดให้ดูนี้เลยนี่คือลูกผมที่มันเกิดขึ้นจริงอันนี้ล็อตแรกที่มันขึ้นนะล็อตสองนะพาร์ทคุณผู้ชมดูล็อตสองคุณผู้ชมมันขึ้นเยอะมากนี่ถึงบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมฟังเพิ่งให้จบถ้าฟังจบผมคุณขึ้นอย่างแน่นอนคุณผู้ชมค่ะแล้วผมหนาจริงเพราะผู้หญิงคนนี้เคยผมบางหัวล้านมาก่อนวันนี้เพิ่งมากับนี่เลยค่ะสเปรย์คุณใหม่ เป็นสเปรย์คุณใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ กล้าหวีผมโชว์ในรายการเป็นยี่ห้อเดียวเลยที่ท้าเลยว่า นี่คือผมจริงนะคะ คุณผู้ชมขาเป็นผมจริงแล้วหวีแรงนี้ เสยหน้าเสยหลังค่ะ
โชว์หน่อยว่ามีผมหลุดออกมาหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
หลายคนชอบมาถามในรายการผมปลอมหรือเปล่าหวีขนาดนี้ถ้าผมปลอมหลุดแล้วคุณผู้ชมนะพัด
โอ้โห ไม่มีผมติดอยู่ที่หวีเลยสามารถโชว์ให้
หวีแรงด้วยแล้วไม่มีผมคุณผู้ชมดูไม่มีผมสินค้าดีไม่ดีจริงนะคะคุณผู้ชมอยากให้ดูที่เจ้าของผลิตภัณฑ์และพี่ใหม่สุคนธวาเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวไม่ดีจริงพี่ใหม่ไม่กล้าเอาชื่อเคมหรือคุณใหม่มาติดที่โลโก้อย่างแน่นอนอันนี้ภาพพี่ใหม่ปัจจุบันที่ใช้แล้วผมหนาคุณผู้ชมค่ะคุณพ่อคุณแม่เรามาดูภาพพี่ใหม่หัวล้านพร้อมกันดูคุณผู้ชมต้องใช้คำว่าหัวล้าน
คุณผู้ชมดูได้เลยนะฮะ อืม ไปแกล้งพี่ใหม่หรือเปล่าเนี่ย
คุณผู้ชมนี่คือพี่ใหม่สุคนธวาเขาหัวล้านจริงๆนะพี่ใหม่เนี่ยลูกสองไม่พออายุสี่สิบสามไม่พองานในวงการก็แน่นธุรกิจก็แน่นดูลูกอีกสู้กับชีวิตการงานไม่พอสู้กับลูกไม่พอสู้กับผมอีกแล้วคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ดาราคนนี้หัวล้านมาก่อนผมบางมาก่อนแต่ดูปัจจุบันคลิปลูกผมพี่ใหม่มันเกิดขึ้นมาเยอะมากคุณผู้ชมค่ะแล้วรากผมพี่ใหม่เนี่ยแข็งแรงมากเลยนะคะถ้ามีใครหรือว่าคุณผู้ชมคนไหนไปขุดหรือไปเจอว่าพี่ใหม่เคยเข้าคลินิกหรือเคยเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกปลูกผมเอามาเลยค่ะพี่ใหม่กล้ายืนยันเลยว่าไม่เคยเราให้ตังค์เลยถ้าไปเจอเพราะสมัยนี้ดาราหลายคนทำกันเยอะมากแต่พี่ใหม่สุคนธวาเป็นหนึ่งคนที่ไม่เคยปลูกผมเลยผมรับชัดเจนค่ะคุณผู้ชมค่ะในขั้นตอนเดียวจบคุณไม่ต้องไปนั่งใช้เซรั่มใช้นู่นใช้นี่ให้วุ่นวายของมันดีจริงสิ่งเดียวจบโชว์ปั้งเลยว่าฉีดสเปรย์แล้วผมขึ้นใช่และเพียงแค่พ่นผมก็ขึ้นคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ดูนิดนึงวิธีการใช้นะตรงไหนบางตรงไหนล้านนภัสคุณฉีดค่ะเฮ้ยตรงนี้มันล้านเหรอคุณฉีดค่ะข้างหน้ามันบางเหรอคุณฉีดค่ะแค่นั้นง่ายๆเลยและสิ่งหนึ่งที่คุณจะรู้สึกคือกลิ่นนภัสค่ะเป็นไง
ง่ายๆเลย ว้าว หอมมาก
กลิ่นมันหอมเพราะมันเป็นสเปรย์กลิ่นสปาสามารถใช้เป็นน้ำหอมผมได้และนี่ค่ะ
โอ้
ขอใช้คำว่ายาวใหญ่นะคะเพราะมันใหญ่จริงๆหนึ่งร้อยมิลลิลิตร คุณผู้ชมค่ะแล้วภาพพี่ใหม่เห็นไหมคะไปชำสระผงสระผมหรือว่าสระเองสระที่ร้านพกไปด้วยให้ช่างฉีดให้แล้วดูผมสวยไหมคุณผู้ชม
ครับผม โอ้โห
โอ้โห
ผมขึ้นแล้วผมสวยอีกนะ
ใช่สวยไม่พอผมขึ้นไม่พอแล้ววันนี้ยกโปรแบบสามคูณสามมาเลยนะคะวันที่สามเดือนสามวันนี้โปรโมชั่นคุ้มมากทุกสายที่โทรเข้ามาในวันนี้นะคะย้ำนะคะว่าทุกสายที่โทรเข้ามาในวันนี้คุณจะได้รับสบู่สครับกาแฟแบบนี้สองก้อนไปเลยค่ะเท่ากับว่าคุณผู้ชมค่ะหนึ่งแถมสี่คุณได้ห้าชิ้นในราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่เคยแถมที่ไหนแบบนี้มาก่อนคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณลูกค้าคุณผู้ชมค่ะราคานี้ครั้งสุดท้ายวันนี้เท่านั้นเพราะวันนี้คือสามเดือนสามค่ะ
ครับ บางคนบอกว่าอยากได้สบู่
อยากได้เนาะอยากได้สบู่มากขออนุญาตเทสสบู่
ใช่เพราะสบู่ดีมาก
สบู่ดีมากคุณพ่อคุณแม่ค่ะใครนะคะที่แบบชอบทาโครงทาครีมแล้วผิวดำผิวคล้ำสะสมเป็นแบบง่ามขาดำก็ตามหัวเข่าดำข้อศอกดำรักแร้ดำสบู่สครับตรงนี้นะคุณผู้ชมเวลาขัดเขาจะมีเม็ดสครับเห็นไหมคะ
โชว์หน่อยได้ไหม อือหือ
เสร็จถูไอ้ตรงที่จุดที่มันดำตรงไหนอยากขาวถูถูเสร็จแล้วคุณผู้ชมค่ะสิ่งแรกที่คุณรู้สึกหรือกลิ่นมันจะหอมกลิ่นกาแฟแล้วมีกากกาแฟแล้วคุณผู้ชมดูนะผิวมันใสตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณใช้แล้วคุณพ่อคุณแม่คิดดูถ้ามันใช้ทุกวันเห็นไหมคะ ข้างที่ข้างอันนี้ข้างผิวขัดนะ อันนี้ไม่ขัดนะ เห็นไหมคะ เปรียบเทียบคือมันใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เพิ่งถึงบอกว่ามีจำนวนจำกัดเซตนะคะ แต่ให้ทุกสายที่โทรเข้ามา เอาไปเลยสบู่สครับกาแฟสองก้อนนะพัทเท่ากับว่าคุณจะได้ห้าชิ้นเลยนะ
ครับ
แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันที่สามเดือนสามวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ โทรมาทักแชทมาจองสิทธิ์ก่อนนะคะ เงินเดือนออกวันที่สิบห้ามีนาค่อยจ่ายได้ไหมได้นะพัทแต่ต้องจองสิทธิ์นะคุณผู้ชมค่ะ เก็บเงินปลายทางได้อีกต่างหาก ตอนนี้นภัสดู
เอาเกินเกินหนึ่งร้อยเซตแล้วนะโอ้โหเยอะมากเยอะมากเอาติดต่อยังไงย้ำย้ำอีกรอบหนึ่ง
ทะลุหนึ่ง หนึ่งร้อยเซตไปแล้วคุณผู้ชม เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอดคุณใหม่คุณผู้ชมค่ะ และสเปรย์คุณใหม่ตัวนี้แก้ผมร่วงได้ภายในเจ็ดวัน
ครับ
เจ็ดวันสังเกตเลยค่ะ ผมมันจะร่วงน้อยลงมาก และรากผมคุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะ และตัวนี้บำรุงเข้าไปด้วยด้วยไฮเดอรี่พรีเมียมเคราติน คือเป็นเคราตินที่โมเลกุลเล็กซึมเข้าสู่ผมเร็ว และผมจะนุ่มสวยไวมาก
ว้าว
สารสกัดของเขามีสีดำด้วยกันค่ะ ไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำ ไม่พอมีโสมเกาหลีอัญชันอัดแน่น และยังมีสารสกัดที่ทรงพลังอัดไปอีกกว่ายี่สิบชนิด
แป๊บหนึ่งนี่นี่สองร้อยเซตแล้วฮะตอนนี้ผ่านไปสองร้อยเซตแล้ว
นภัส บอกแล้วเราไม่จำกัดเซตเราให้ทุกเซตแต่ต้องโทรให้ทันนะคะ
เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
วันนี้นภัส
ย้ำย้ำย้ำ
พี่ใหม่พาไปบุกโรงงาน โรงงานพี่ใหม่ใส่ใจมากทุกรายละเอียดความสะอาดปลอดภัยคุณภาพพี่ใหม่ใส่ใจเองเลย และที่สำคัญพี่ใหม่สุคนธวาแพ็คของส่งเอง เพราะด้วยความที่ว่าของเยอะมากคุณผู้ชม พี่แหม่มต้องไปโกดังแล้วนะ พี่ใหม่ตอนนี้ไปโกดังแล้วนะคะ แล้วต้องแพ็คของคุณผู้ชมค่ะ โทรมานะ ทักแชทมา ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอดคุณใหม่คุณผู้ชม เก็บเงินปลายทางได้จองสิทธิ์ได้ตอนนี้ทะลุสามร้อยเซตแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วง พี่ใหม่เนี่ยไปคุมคลังสินค้าในการแพ็คเองเลย ของถึงไวคุณผู้ชม ของแท้แน่นอนเจอโลโก้แบบนี้นะคะ โลโก้ดำนะคะ ขวดสีขาวแบบนี้ใหญ่แบบนี้ คุณใหม่แน่นอนอย่าลืมอุดหนุนและอุดหนุนในรายการนะคุณผู้ชม เพราะของก๊อปเยอะมาก อย่าไปซื้อข้างนอกนะ ทุกสายที่โทรเข้ามาในวันนี้คุณผู้ชมค่ะ ได้สบู่สครับกาแฟสองเท่ากับว่าคุณได้ห้าชิ้นในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ และมั่นใจได้เลยคุณผู้ชมค่ะ ว่าหมดเซตนี้กล้าพูดได้เลยว่าแล้วคุณจะรักผมค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอดคุณใหม่นะคะ ห้าชิ้นนะคะ วันที่สามเดือนสามวันนี้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด แปดค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะณภัสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องถามเลยว่ารักผมไหม เห็นสเปรย์คุณใหม่ก็รักผมหมดใจเลยค่ะ
ครับหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมส่งท้ายไปดูความสำเร็จของการอนุรักษ์และขยายพันธุ์นกกาบ